สวัสดีเด้อ งวดประจำวันฮานอย VIP งวดประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกห้า งวดนี้เด่นห้า รองหนึ่ง เด่นห้ารองหนึ่ง ตัวอัดจะเป็นห้าหนึ่ง มีตัวเจาะจะเป็นห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่ง ตัวกันติดกันไว้ห้าห้า เจ็ดเจ็ด สามตัว เลขสามตัวจะมี เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าหนึ่ง ประมาณนี้ ฮานอย VIP เด่นห้า วิ่งหลุด วิ่งหลุด
เสื้อผ้าของฉันทั้งนุ่มและแข็งแรง จนทำให้ไม่ต้องกลัวว่าร่างกายจะแตกสลายได้ง่ายๆ
โอเค ประมาณนี้เด้อ เออ ถ้าผู้ใดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ตัวเด่นเน้นหาหนึ่ง ตัวนี้เจาะ เน้นสามตัวจะมีหาสี่กับหนึ่งสอง เออหาหนึ่ง สามตัวมักเจ็ดห้าหนึ่ง เอาเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันได้ถึงถึงตอนนี้ เจอกันใหม่